มีว่ามันมีกิ่งเลี้ยงของมัน บนหัวมัน
การการนกเขานี่ไม่ต้องเขากิ่งมึงเลี้ยงก่อนบ่หรือยังไง
เลี้ยงก่อน
เลี้ยงมาเลี้ยงสู่ก่อน
อ่าไปที่ลง
อ๋อเลี้ยงลงเราก็ลงเพนียดเลย
แล้วแล้วนกส่วนมากเอ็งกี่เลี้ยงเนี่ยพวกนกเขาต่ำ
ต้อง ต้อง
เขาต่ำขึ้นบน
ที่
ลงมาติด
ที่จะเอามาเลี้ยง โอ้ต้องดูปะนั่นเนี่ย
ว่าย <laughs> นกถ่ายมัวเขาลงสูงเรามาลง
สวัสดีครับพวกผมนะครับต้นมะนาวอีหลีวันนี้อยู่กับนายเลยนะครับเป็น เซียนนกรุ่นใหญ่นะครับ ในแกบอกว่านกตัวนี้มันจะดิ้นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็ยอมแกว่างั้นนะครับนี่นกได้มาสามเดือนนี่
ลองกับสามเดือน
สามเดือนโอ้ นกตัวยังใหญ่นะครับตัวนี้ริวเนาะ
เดี๋ยว
ริวเป็นยังไงลักษณะคาลงคาลมเป็นยังไงดึงลองลอง
ขนมดี
คาลมดีเอ้าขนยังว่าเป็นนกบ้านเลยเนาะ
ยังได้เหรียญสองเหรียญ
นี่ดูขนก็รู้ว่ายังเป็นนกป่าอยู่เลยเอ้ามันกุ๊กนี่ใส่คนนี่
สองสามเหรียญ ปลุกใส่คน
เอ้า คนเขาไก่มันกุ๊กนะครับเมื่อกี้สองที่แล้ว
มันที่ลองก๊อกก๊อกก๊อกแหละคนเข้าไก่
เออมันตัวใหญ่เนาะตัวใหญ่ได้เนาะ
ลายสวย
นี่นะครับดูลายนก
นับปีก
สนับปีกกับ สนับปีกนี่แบบไหนที่นั่นเลยว่าเลี้ยงแล้วมันมันมันนกที่ขึ้นไวใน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 เท่าที่ที่เลี้ยง
ตอนนกขึ้นไว้เรามันมันไม่เกี่ยวกับสนับดอก
นี่แล้วแต่นี่
แล้วแต่เรามาขังไว้สามวัน ถ้าขันโอเค
มีบอแบบนั้น
มี แล้วแต่คู่กอกๆกันก็สามเดือนนั่นน่ะเอามามันแหลกขันเลย
อ๋อคือ ถ้าถ้านกที่ขึ้นไวบางที่มาสองสามวันขันเลยแต่ว่าอาจจะขึ้นไวบ่ขึ้นไวก็เลี้ยงไปอีกรอบนึง
ขันเลย อีกรอบนึง
อ๋อนี่นะครับแต่ว่าแต่ว่าตัวนี้สนับมันสวยเนาะ
สวย
ลายมันลายมันลายมันงามมากเลยนะครับ
ลายสวยหมด ลงตรงให้ห้าร้อยละตอนนี้
นี่ครับลงต้นมามีคนเสนอราคาให้แกแล้วนะครับห้าร้อยแต่ว่า เอาปลายปีกด่างตัวนั้น แม่นบ่
เดิน
ปลายด่างหน่อยนึงนะครับโอ้ตัวนี้สวยมากเลยนะครับ เป็นนกหลิวเนาะตัวนี้หลิ่วตันหลิ่วตันแต่ว่า คำว่าตันมันไม่มีคำว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับนกคือว่ามันมีโอกาสที่มันจะหลุดได้ตลอดแต่ว่า มันจะบ่หลุดไปสองสามกุกแน่นอนเพราะว่ามันเป็นนกหลิวเนาะแม่นบ่ ตามตามที่เคยเห็นมานี่ นกหลิวนี่หายากบ่ตามที่เคยเห็นมาเท่าเท่าที่
นกเร็วมันเข้ายากปะ
มันต่อยาก
เข้ายาก
โอ้มันมันมัน
มันมีสองสามตัวอยู่ป่าเวียนบอกบอกเขา
มัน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 จะเป็นลักษณะของมันนี่นกพวกนกหลิวนี่มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร
อืม
มัน
มันเอายาก
เออ
ทำเรื่อง
มันมีอยู่แต่มันเอายาก
เออจับยากครับ
เออนี่นะครับเพราะว่าต้องต้องถามเซียนใหญ่เพราะว่าแกต่อนกมาตลอด
บางที่ ไปเช้าไม่ไม่เอาค่ำไปได้ก็มีนก
อืม
บางที่ ค่ำไม่ได้เอาตอนเช้าเลยเช้าเอาไปเช้าเลย
ไอ้ริวนี่แหละหมายถึงนกหลิวหรือนกตัวอื่น
นกตัวอื่นถูกตัวที่ว่าเราชอบชอบแหละ
ที่ว่าเราต้องการเนี่ย
เราต้องการ
แต่ว่าริวนี่ยากอยู่
อยู่ยาก
ตัวนี้ตามรายวันไปเลย
วันเดียว
อ่ะฟุกหรือว่าไงหรือว่ามีหมัน
พวกแล้วพอมันรู้ต้นมันเลย รู้ต้นมันอยู่กับแง่เลย
เอาเอาลองเล่าให้ฟังดูว่าสมมติว่าเองเห็นนกนี่เองกี้ไปเอานกสักตัวหนึ่งนี่ที่ต้องเลือกต้นไม้แบบไหนตามหลักที่ว่าแกเคยต่อมาเราบ่ค่อยพลาดนี่
เดี๋ยวนี้มันใช้สาวมันต่อง่ายมันคือขึ้นต้น
อ๋อคือเองเห็นต้นหมานนี่เองก็บ่ต้องเลือกนี้แล้ว
เออเห็นบอกว่าถ้าต้นมันอยู่ไปตรงนี้เลย
หมายถึงต้นที่ไม่ขันตลอด
แยกกันไปมีสิทธิ์ได้แปดสิบเก้า
เราเลือกเลือกกิ่งยังไงทีนี้เวลาเลือกกิ่ง
มันเรียก
ตามหลัก
เรื่องสถานการณ์ของมัน
แล้วแต่สถานการณ์
เพราะว่าใช้พเนียดสองหนามันใช้ง่ายนะ
โอ้เมื่อคืนที่ก่อน
ไม่ใช่สมัยก่อน
อืม
สมัยก่อนต้องหันชันเขาใน
ขึ้นตรงต้นไม้ที่มันห่วงก็ต้องขึ้นอีกสมัยก่อน
เออเอานกออกนอก
สมัยก่อน
เออเดี๋ยวนี้สองหนาเกาะปั๊บเลยตรงไหนก็ได้
ตรงไหนก็ได้ขอขอให้มัน
ขอให้มีว่ามันมีจริงเรื่องของมัน บนหัวมัน
การการนกเขาเนี่ยไม่ต้องเขากิ่งมึงเลี้ยงก่อนบ่หรือยังไง
เลี้ยงก่อน
เลี้ยงมาเลี้ยงสู่ก่อน
เออไปที่ลง
อ๋อเลี้ยงลงเราก็ลงพะเนียดเลย
แล้วแล้วนกส่วนมากอย่างกี่เลี้ยงเนี่ยพวกนกเขาต่ำ
ต้อง ต้อง
เขาต่ำขึ้นบน
ที่
ลงมาติด
ที่จะเอามาเลี้ยง โอ้ต้องดูปะนั่นเนี่ย
ว้าย <laughs> นก ถ่ายมัวเขาลงสูงเรามาลงเลยนี่แต่ขายให้เขา
โอ้นี่นะครับเป็นเทคเป็นเทคนิคอีกเนาะ
นี่
ผมมันเป็นยังไงเอาลองเล่าให้ฟังดูนกแบบนี้ที่ว่านี่เป็นยังไง
นกที่เขาต่ำๆมา มาจับต่ำ
อ่า อ่า
นกต่อเราอยู่สูงใช่ไหม
อ่า
ขึ้นไปเรื่อย ขึ้นไปแล้วบนสูงก็ลง
มัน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 เป็นยังไงล่ะ
มันจะเป็นนกขึ้นเร็ว
โอ้ละคือว่าตามที่เลี้ยงมา
นี่
ประสบการณ์นะครับอันนี้เป็นประสบการณ์แต่ละคนเด้อบ่ได้ผมบ่ได้มาพูดให้เป็นประเด็นหรือว่าเป็นสิ่งที่ว่า มีข้อถกเถียงแต่ว่าเป็นประสบการณ์มากกว่าเนาะประสบการณ์ของแต่ละคนประมาณสามสิบกว่าปี
อันนี้ก็ได้เพิ่งได้มากเลยมีแต่นกไหมแหละนกเกาอยู่นั่นสองสามตัว
นุ่นนะครับนกใหม่นกหลายอยู่นะครับอยู่นี่หลายผมถ่ายขึ้นไหนที่ถ่ายผมกันดอกแต่ว่าเดี๋ยวจะมาเรามีตัวไหนอีกที่ว่าที่นำเสนอที่ว่า ที่ว่าลักษณะมีลักษณะแปลกๆเด่นๆดีๆ เหลือตัวไหนอีก
นี่ตัวนู้นเสียงใหญ่
ไปเดี๋ยวไปดูตัวเสียงใหญ่เดี๋ยวตามมานะครับ
ดู แต่มันเป็นดอกไม้ยังได้ยินขันกับสองสามทีอยู่เลย
นกใหม่นี่เพิ่งได้มานี่
มาบาง สองเหรียญ
นกหลายอยู่เลยครับบ่แม่นว่าบ่หลายแต่ว่าผมคือจะถ่ายว่าเมื่อวันนี้ผมว่าผมมีธุระนำนะครับ
นี่ติดสองตัวทั้งแม่ทั้งลูก
เอา
พร้อมกัน
ติดไอ้ไอ้คู่อ่างอะไร
เออ ก็มีแต่เฉลยคู่อ่างเลยอยู่นี่
เอา คู่อ่างนี่มันทะเลไม่ตัวแล้วถ้าเอาลองลองทำตามที่เลี้ยงมานี่ตามตัวที่มาอยู่กันนี่เอาปีหนึ่งนี่
ถ้าซื้อมาเนี่ยไม่ค่อยได้ต่อเนาะซื้อมาขายนกตอกไป
อ่า
ให้หลานไปไป
โอ้ที่ว่าไอ้ไปไปตัวนั้น
อ่าสองพัน
ตัวนั้นเอาไปแล้ว
เอาไปแล้ว ก็เลยมาเล่นตัวนี้
อ่า
เล่นไอ้อ่างนี่มันก็ติดยาวมาเลยเลยแม่นมัน
จำได้บ่ว่าประมาณกี่ตัวไอ้ที่ได้อ่าง
เอามันยี่สิบเลยเลย
ประมาณที่จำได้
ภายในกลางพรรษามัน
เออก็ติดติดเรื่อยๆว่าจะออกเพราะว่าแกไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่าแกทำงานนะครับ
เออ สามเดือน ว่างก่อนนี่ก็ติดก็ขายเข้าไปอีก
เฉลยมัน
เลย
เออ ตอนนี้ที่มียี่ขึ้นใหม่มียักตัวที่ล่อเรียนได้นี่
เราเล่นได้นกขวบมันมีอยู่
ตัวคู่นี่นี่
สามตัวตัวนี้ไม่ถึงขวบเลยตัวนี้เนี่ยสามเดือนอยู่นี่
เมื่อกี้มันคู่ก้วนก้วนอยู่
อ่าคู่ ขันตลอดสองกุ๊ก
เออก็ก็ตัวนั้นนอจีเรียนตัวสะสมน่ะ
เออ ตัวนั้นก็บอกมีเลนตัวนี้แหละมันเลนง่ายนี่ย้อน
บ่ต้องคุ้มผ่าคุ้มอะไรเลยอย่างงี้นะ
นี่เหรอ
บ่ดิ้นเนาะ
บ่
เออ
ถือบุกป่าได้เลย
ถ้าผมเอาไปผสมสมมติว่าผมไปผสมคู่อ่างมันจะได้ลูกอ่างบ่คิดว่า
ได้
อ้าว ผมมีตัวเมียดินนะสายดินมาเลเลยนะ ลองทับดูจะขอกไปเลย
ได้ วะ
อ้าวเดี๋ยวไปดูตัวนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องผสม
เดี๋ยวให้ฝึกเรียนต้นก่อน
เออบ่อยากบ่อยากให้เพิ่นเรียนตัวนั้นก่อนอ่า
นี่ต้องตอบตัวนี้เนาะ เสียงใหญ่
อะไรร้อยกงผสมพร้อมนี่นี่
เอายี่ขาวมาผสมเลย
โอ้ตัวนี้เสียงใหญ่ นกใหม่เนาะ
ถูกไหม
ขันแล้ว
อันนี้
แต่ว่าดินนะครับเป็นนกใหม่
ยืนแป๊บเดียวแล้วก็ยอมแล้วแล้วก็พนมมือ
มันเป็นยังไงเนี่ย
แล้วก็หยุด
โอ้เออเออแมนแมนน้ำเพิ่นว่านะครับให้มันให้มันดินไปก่อนเนาะ
หยุดแล้ว นี่นะ
เออหยุดแล้วนะครับ ตัวนี้โอ้มันก็เป็นแต่เสียงใหญ่อยู่นั่นเลยมันตัวใหญ่เนาะ
เสียงใหญ่แล้วโกโก้แล้วล่ะ
นกป่า
ลูกปลา
นกป่านะครับเฉลยด่างก็มีนะปีกด่างตัวหนึ่งเนี่ย เสียงไหนตัวนั้นนั่นเลย
ขั้นกลาง
เสียงเสียงผ่านกลาง
อันนี้ก็ติดบ้าวางอยู่เนี่ยปีก็ไม่หลับเลย
อันนี้ก็ติดมาใหม่นะครับนี่ติดมาใหม่นกหลายอยู่นะครับนกเฉลยนี่ตัวนี้ปีกด่างนะเป็นนกปีกด่าง เป็นนกปีกด่างเดี๋ยวผมให้ดู มันอาจจะตื่นหน่อยนึงนะเพราะว่ามันเป็นนกขังกรงรวม
ขายเป็นซิปแล้วขาย
โอ้ด่างมันด่างหลายอยู่ตัวนั้นเลย
อืม
นั่นครับปีกด่าง มีขลมบ่ คือธรรมดาตัวนี้โอ้ธรรมดา
ธรรมดา หน่อยๆนี่เหมือนคนคน
แสดงว่าก็มีที่ ที่ว่า แปลกๆก็มีไอ้คู่อ่างอะเนาะกับตัวหลิว ที่ว่านกงามนะครับตอนเน้น
สองคู่เนี่ยสวยเนี่ย
อ่าลองดูสองกุกตัวนี้สองกุกสามเดือนแต่ว่า
คู่แล้วคู่แล้วจดคู่แล้ว
สวยเหมือนกันคู่แล้วนะครับจดคู่ลองลองจดคู่อีกอะไรเนาะเมื่อมันจะตื่น
บอกว่าสู้ตัวนั้น
โอ้บสูนะครับ
มันมีซิดสู้เนี่ย ดูดู
ตัวนี้นะครับเป็นนกสามเดือนนี่เลย
ตามเดียว
สามเดือนนกสองกุกสวยคือกันนะครับสองกุกตัวนี้
แต่ก็มีซิดคู่คือกัน
อ่าดูคู่อ่างดีกว่า อ่าบนเนี่ยนะครับลองดูดู
คู่แล้ว มันมีคู่แล้ว
โอ้นี่คู่แล้วสองกุ๊กนะครับนกใหม่สามเดือน เฮ้ยยะ โอ้แน่นอนเลยฮะนกสามเดือนไหม
ตัวนึงให้แต่มุนไปมันก็คู่
เนี่ย
สองคู่กันสามเดือน
โอ้แน่นอนแน่นอน นกสามเดือนคู่ครับแน่นอนมากเลย อ่าเดี๋ยวผมถือเองคุณเจ้าของมันเชิงอุ่นหนาโคตรกงเมียทำเองนี่
ตัวหนัก สี่เข้าแล้วถามหน่อย หาไม่มีแล้วหายาก คู่อ่างตลอด
คู่อ่างเจอก็สามเดือนครับ โอ้เสียงใหญ่กว่าไอ้อ่างอีกนี่ว่า
เสียงใหญ่เสียงใหญ่ตัว เนี่ยอ่างมันติดเป็นสองสามเสียงเป็นอร่อยเสียง
อ่าดินดินดิน ทุกวันนี้ใช้พะเนียดสองหนา
มีข้าวอยู่อยู่เลย
มีลูกผสมสองตัวเนาะไอ้ตัวเดียว
เดี๋ยว
ตัวเดียวเปลี่ยนเขาเปลี่ยนมานี่
คนนี้ข้าวอยู่เลย
โอ้ดูดิ ติดดีโพด
วันติด
ขนาดไปขายหมูนะครับยังเอานกไปต่อระวังระวังประกาศขายหมูนกติดพะเนียดแหละขนาดนกป่านะนี่นะครับ
สายป่าอยู่มีลูกผสมตัวเดียวเนี่ย
สายป่า เอา ตั้งแต่เลี้ยงมากอะเคยผสมในบ่อลูกนกเขาใหญ่บ่เคยเนาะ เคยผสมแต่บ่ได้
เคยแต่สมัย สามสิบปีที่ผ่านมาเคยผสมปลาปลาช่อนลูกผสมสมัยนู้นลูกผสมกำลังเข้ามาเลย
เริ่มมีแล้วนี่
เดี๋ยวนี้เอามาแต่อำเภอหนองบุญนาคตัวเมีย
โอ้
สามกุ๊กมาผสมของเจ้าของได้ลูกตัวเดียว
แค่นั้นแหละ โอ้ผมกับป้าดแสดงว่าคันการผสมนกนี่มีมานานเกินนะเนาะ
นั่น
เพราะว่าผมกับบ่บ่บ่ค่อยรู้เรื่อง เพราะว่า เพราะว่าตามหลักก็คือบ่เคยเห็นใครผสมไง
อืม
แถวนั้นก็มีผมเนาะที่ผสมนกเขตเขตนั่นตรงนั้น
ผสมเด็จตัวเดียวเขามาสื่อไปมั้งเพราะว่าทั้งนี้ไม่ชอบนกเสียงใหญ่เนี่ย
ตอนนั้น
สมัยเรียนนี่มันจะไม่เล่นนกเสียงใหญ่กัน
อืม
เล่นแต่นกเสียงกลาง
เออเออเออเป็นอย่างนั้น
กลางพันหน่อยออกมา เพราะว่าพวกพวกนี้มันจะเป็นนกจวดหน่อยนึง แต่ลูกผสมก็ไปโหแต่เข้าไปหน่อยโหโหเข้าไม่เขาเหยียบ
อ่าเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับก็ เป็นคลิปที่ผมพามาดูนกคู่อ่างนะครับแล้วก็นกหลิ่วตันแล้วก็เป็นดูนกบ้านนั่นเลยนะครับเป็นเสี้ยนนกรุ่นเก่านะครับรุ่นเก่าเป็นญาติพี่น้องกันนี่แหละครับนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจผมต้นมะนาวอีหลีคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ